You respect the rules of our house.
มากมายไปด้วยพี่ๆน้องๆจากวงการต่างๆที่มาร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์ที่อยู่คู่จังหวัดเชียงใหม่มาถึง2 ทศวรรษ งานนี้จัดขึ้นที่ห้องบ้านหลานตอง โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว
บอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆ
โอกาสนี้โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วและอุทยานการค้ากาดสวนแก้วก็พลาดไม่ได้ที่จะมาร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์นำทีมโดยร้อยตำรวจโทสุชัยเก่งการค้าประธานมูลนิธิวงดุริยางค์เยาวชนเชียงใหม่ และนายเข้มแข็งเก่งการค้าผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วที่นำเค้กก้อนโตมาร่วมแสดงความยินดีพร้อมพนักงานบริษัทกาดสวนแก้ว 2545 จำกัดด้วยค่ะ นายอมรพันธ์ นิมานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติกล่าวคำอวยพรและแสดงความยินดีแก่หนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์
เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราไม่ห่าง
หนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์เป็นหนังสือพิมพ์รายวันเพื่อชาวเหนือและขอให้อยู่คู่ชาวเชียงใหม่ตลอดไปค่ะ